อ่าก็ ก็สวัสดีกันครับวันนี้ครับอู่ Chao Service นะครับนะตามหน้าตาวี วันนี้ก็ผมมาทำการรีวิว อ่าในเรื่องของพาเบรนะครับ Vios คันนี้ปีสองพันสิบนะครับนะ อ่า เกิด มีอาการเสียงดังนะครับนะ เวลา ตอนเช้าๆแล้วนะครับ อ่าเวลาออกรถแล้วนะครับดังชิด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 นะครับคันนี้นะ ครับแต่คันนี้พอทอดมาก็คือพาเบรกมัน อ่าพาเบรกยังไม่มาแต่เลยแล้วครับคันนี้ครับพาเบรก คันนี้พาเบรกยังไม่มาครับนะ แต่เกิดอาการที่เสียงดังเสียงดังก็ นี่ครับไอตัว นี่ครับตัวขาพาเบรกเนี่ยครับมันจะเป็นสนิมครับนะตัวนี้ครับนะ นี่เป็นสนิมครับ นี่ครับคือไม่มีจาเบีย และการลูกสูบนี่ครับแต่วันนี้ผมได้ทำความสะอาดเลยครับนะเมื่อกี้เป็นคราบ คราบจาบีเหนียวตึบเลยครับนี่มันจะมีสลักตรงนี้นะครับนะสลักตรงนี้เลย ครับนี่เราเสียบกันเนี่ย ครับ คือเสียบเข้าไปแล้วก็ถ้าจะบีแล้วก็โยกข้าวโยกก็เลยว่ามันทำจิ๊บข้าวที่บอกนิ่มนะครับนะ ทำจิ๊บข้าวที่บอกนิ่มแล้วก็คือไม่ปืนเลยครับ คือใช้ได้ครับ ครับแล้วก็ผมมาแนะนำ <coughs> เครื่องมือพิเศษที่ว่าง่ายๆนะครับนะวันนี้นะ <laughs> เขามีนี่ครับตัวนี้เป็นน็อตโต้จันหวานะครับนะ ของอ่า อีซูกับผมทีมาครับ ตัวนี้นะครับนะ นี่เวลาปั๊บเราก็ ครับ อ่านี่ของทีมานะครับนะ ก็มีอะไรบ้างครับก็มีเจ นี่ครับเจเบอร์ยี่สิบสองตัวหนึ่งไหวคันตัวนี้ครับนะ แล้วก็มีเจเบอร์สิบสอง ไหวคันน็อตอ่าน็อตสลักนี่ครับนะน็อตสลักไอ้ นี่ครับน็อตสลักปลาเบรก แล้วก็มีไก่ของเบน ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ <coughs> คือจาบีต้องจ่ายจาบีทีวีเลี้ยวนะครับนะ ถ้าว่าจาบีที่เป็นก้อนเหนียวเหนียวนี่จาบีเบอร์เบอร์สามครับอันนี้จาบีลูกปืนหล่อครับ มันจะไม่เป็นมันจะไม่เหนียวครับเวลาเราทาในแกนนี้ครับมันจะนิ่มดีครับเวลาลูกสูบทำงานครับนะ แต่ถ้าเราไปใช้เบอร์สอง มันจะเป็นก้อนเหนียวครับ ใช้ไม่อ่าไม่กี่วันมันจะมีเสียงดังหล่ะครับ เราว่าลูกสูบมันทิพมันมันไม่ให้ตัวครับนะ เราว่าเราต้องให้ไอ้ตัวนี้นะครับนี่นี่ครับสลักเนี่ย เครื่องวิ่งได้ดีครับต้องอยู่คาโยไปเนี่ยครับนะครับตัวนี้ ครับ นี่ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาครับ แต่เหมือนเอ่อ เอ่อ นี่ครับเวลาเดี๋ยวผมทอดวิธีนะครับนะนี่เวลาลูกสูบนะครับนะ อ่านี่ครับลูกนี่แนวนะครับนะถึงเอานาเบนนี่นะมาตาบที่กันนี่ครับ มันจะเป๊ะนี่อ่าครับตรงนี้เลยครับเนี่ย ถึงเราก็คั้นลูกสูบนี่นะครับคั้นเข้าไป อ่าคั้นดันเข้าไปเลยครับ คั้นดันให้สุดไปเลย คั้นให้พอจนบันนี้ปั๊บถึงเราก็เอาเจเบอร์ยี่สิบสองนี่ครับ อ่าเจเบอร์ยี่สิบสองนี่ คั้นให้จนว่าลูกสูบมัน งั้นไปเลยครับไอ้ข้าว อ่าครับ นี่ครับมันจะหมุนเข้าไปเรื่อยๆเลยครับผม ครับจนว่า จนว่าไม่ต้องให้เค้กมาครับนั้นคือแร่พอดีพอดีมันจะชนในนู้นพอดีครับ อ่าสุดสุดลูกลูกอ่าลูกสูบมันจะไปชนใน ไอ้ติดเสื้อมันครับพอดีเลยครับเนี่ยพอดีเลยได้เลยครับ แต่ว่าถ้าลูกสูบถ้าคันเข้าเค้กไม่ได้ครับนะต้องต้นลูกสูบมาล้างนะครับนะ ตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะเบอร์พอดีเป๊ะเลยครับถึงแหล่ยางกันคุ้นกันนะครับนะต้องดูยางกันคุ้นกัน ครับ แต่ถ้ายิงคันยิงพืชไม่ได้ครับนะต้องต้นลูกสูบนี้มาทำความสะอาดไหมครับเหมียนเล็กจะครบครับ ก็ได้ทำไว้กับอ่า เหมือนกับ อ่า คนที่ใช้รถแบบนี้ครับเกิดสนใจหรือว่าต้องการจะเรียนรู้เรื่อง ว่าเออระบบเบรกระบบเบรกเนี่ยครับทีมเบรกมีเสียงดังแล้วนะครับอยากจะรู้สาเหตุครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับนะเวลาตอนเช้าๆนะครับ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกกับเมื่อกี้นะครับก็คือเกิดจาก ตาปลาเบรกไม่มดครับนะตาปลาเบรกไม่มดก็คือเกิดจากไอ้ตัวนี้ครับ ตาปลาเบรกอย่างนะ อ่าอย่างมีน้ำปนีนะครับนะอย่างมีน้ำปนีนี่ครับนี่ไอเดี๋ยวนี้คงไหมนะครับนะ แต่ถ้าบางมันนี่อย่างที่อาจจะปลาเบรกมดหรือว่าตาปลาเบรกไม่มดที่เหมือนผมบอกครับคือตาปลาเบรกอย่างนั้นเลยก็คือเป็นที่ตัวนี้ครับคือเราต้องทอดมันท่าจาบีไหมครับ นี่ครับจุดนี้นะครับ แล้วก็ ใส่จาบีในจุดนี้กันนะครับนะ นี่ครับในในในพวกนี้ครับนะ คือต้องทาจาบีในนี้เลยครับนี่นะครับในสลักเนี่ย แล้วก็ สลักตัวนี้เหมือนกัน สลักตัวนี้ก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็ทาจาบีนี่ครับต้องใช้จาบีเบอร์เบอร์สามนะครับนะมันจะนิมิต ครับ ตาก็ในรูนี้เลย นี่ครับมันจะมีรู อ่ารูสลักนี่ครับนะ รูสลักเนี่ยครับ ก็ แล้วก็อ่าผมควักไว้สักนิดกันนะครับนะ ก่อนที่เดินทางไอ้ก่อนที่ใช้รถได้นะครับนะ ให้มาเปิดดู อ่าตรวจตรวจเช็คนี่ก่อนครับนะ ตรวจเช็คระบบมันเบรกได้ก่อน ครับ น่านี่ครับมันจะมี ขนาดของมันเบรกนะครับนะ นี่ครับ ขนาดของมันเบรกครับนะลานไรเนี่ย ครับ นี่เราต้องดูดูขนาดนะครับมันจะมีอ่าขีดหนึ่งขีดสองครับอยู่ที่ขีดสองนะครับนะ แต่ถ้าว่าต่ำลงไปแล้ว ต้องไปเสริมมันเบรกมาเติมหรือว่าไปเข้าก็ได้ครับให้ช่างก็เติมมันเบรกให้หรือว่าก็เช็คเลยว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรที่ว่าทำไมน้ำมันเบรกมันลดลงนะครับนะจุดนี้ครับนะกับคนที่ใช้รถประจำนะครับไม่ว่า อ่าโมดีปึงซื้อรถหรือว่าคนที่ใช้รถมานานแล้วนะครับนะก็ฝากไว้กัน แล้วก็มี อ่าอีกเรื่องเลยครับ พวกระบบน้ำเหมือนกันมันเครื่องเลยนะครับในไหนกันในไหนแหละครับนะเดี๋ยวมาเลย มันเครื่องเหมือนกัน ระบบมันเครื่องครับ อ่าสิ่งที่สำคัญมากพอที่เจอบ่อยเป็นที่สุดเลยครับตรงนี้ ครับนี่ครับเราต้องดูนะครับว่ามันเครื่องคาดไม้นะ แต่ถ้ามันเครื่องมันจะมีสองจุดนะครับนะ อ่านี่ครับ มีสองจุด ครับ แต่ถ้าต่ำว่าจุด จุดที่สองครับนี่จุดที่สองนี่จุดที่หนึ่งแต่ถ้าต่ำว่าจุดที่สองนี่เราต้องไปเติมมันหรือว่าต้องเข้าอู อ่าเข้าไปตั้งร้านให้เขา สอบถามที่อูครับหรือว่าท้ายน้ำมันเครื่องตัวอะไรก็ได้ครับนั่นนะครับต้องเข้าไปเช็คดูนะครับนะขอให้เดินทางเพื่อความปลอดภัย ถึงกับอีกอย่างนึงก็คือเนี่ยหม้อน้ำครับนะหม้อน้ำนี่ก็เหมือนกันครับอย่าไปดูในหม้อผักนะครับนะอย่าไปดูหม้อผักนี้ถ้าหม้อผักเนียน แต่เดี๋ยวถ้าว่าเราดูดูครับบางที่ในหม้อผักมันจะไม่ดูได้ครับตรงนี้ อ่าเราต้องเปิดเล่นในนี้เลยครับเปิดเล่นในหม้อน้ำเลยครับว่าน้ำคาดไหมเพื่อความชัวร์ครับ รอทางอูผมมันขับที่เจอที่ว่ารถเครื่องพัง หรือว่าน้ำแห้งนั้นโดยมากจะเกิดจากไซส์นี้ครับใช่เดี๋ยวก็ไปดูในหม้อผักครับผม อ่าตายแล้วให้ดีเรามาดูที่ตรงนี้เลยครับเปิดคว้าได้เลยครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งครับมีไอ้ตัวน้ำมันเกี๊ยวโต้กัน อ่าน้ำมันเกี๊ยวโต้นะครับนะนี่ครับคือสายวัดน้ำมันเกี๊ยวโต้อยู่นี่นะครับนะ อ่าเดี๋ยวผมให้แน่ <coughs> อ่านี่ครับมันเกี๊ยวโต้ มันเกี๊ยวโต้เหมือนกันครับมันจะมีเป็นขีดของมันนะครับนะนี่ครับเป็นรอยขีดนี่ครับ แต่ว่าตามว่าขีดที่ที่อยู่บนทุดครับนะคือว่าอยู่ขนาดครึ่งนึงนั้น คือต้องก้าวไปที่อูเลยครับไอ้ตั้งไอ้ตั้งอูก็เช็คดูว่า น้ำมันไอ้ไอ้ใส่น้ำมันมันคาดได้ไหมครับให้เขาเช็คเลยว่ามันรั่วตรงไหนมั่งมันนะครับ รอเกี๊ยวโต้มันจะแพงด้วยครับตรงนี้ไม่ใช่ได้ถ้าเกิดน้ำมันเกี๊ยวแห้งแล้ว ดอกนู้นครับต้องใช้เบียร์เบิ้ลไปครับ ไม่ว่าเครื่องยนต์ น้ำมันเครื่องแห้งน้ำแห้งหรือว่าน้ำมันเกี๊ยว ออโต้แห้งนะครับ หลกเบิ้ลไปครับไปใจได้ครับยุคนี้ทำไมนี้ต้องประหยัดไปก่อนนะครับนะครับ ก็คงจะ ควัก ไว้แค่นี้ก่อนนะวันนี้นะครับนะ แล้วก็ทริปหน้าทริปหน้าเดี๋ยวผมมา รีวิวเรื่องการที่ว่าหน้าจอนะครับนะ การไอ้ที่หน้าเลือดไม่ ว่ามีควายอะไรบ้างนะครับนะที่มันแสดงบนหน้าจอว่าตัวไหนสำคัญไม่สำคัญนะครับนะครับก็คลิปนี้ก็คงจะ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะช่วยควักติดตามกันนะครับนะอ่า ควักกดแชร์กด subscribe กับอ่า เพื่อเป็นกำลังใจกับ อ่า ช่างบ้านนอกนะครับนะ กับอู Chao Service นาทวีนะครับนะ อ่าขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ